สมัยหนึ่ง ท่านพระอานนท์และท่านพระภัททะ อยู่ณกุกุตารามใกล้นครปาตลีบุตร ครั้งนั้น ท่านพระภัททะออกจากที่เรนในเวลาเย็น เข้าไปหาท่านพระอานนท์ ได้ปราศัยกับท่านพระอานนท์ ครั้นผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันแล้ว จึงนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ถามท่านพระอานนท์ว่า ท่านอานนท์ ที่เรียกว่าพรหมจรรย์พรหมจรรย์ดังนี้ พรหมจรรย์เป็นไฉนหนอ พรหมจารีเป็นไฉน ที่สุดของพรหมจรรย์เป็นไฉน ดีละดีละท่านภัททะท่านช่างคิดช่างหลักแหลมช่างไต่ถาม ก็ท่านถามอย่างนี้หรือว่า ท่านอานนท์ที่เรียกว่าพรหมจรรย์พรหมจรรย์ดังนี้ พรหมจรรย์เป็นไฉนหนอ พรหมจารีเป็นไฉน ที่สุดของพรหมจรรย์เป็นไฉน อย่างนั้นท่านผู้มีอายุ อริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดคือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ นี้แลเป็นพรหมจรรย์ บุคคลผู้ประกอบด้วยอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปด นี้เรียกว่าเป็นพรหมจารี ความสิ้นราคะ โทสะโมหะ นี้เป็นที่สุดของพรหมจรรย์